สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันพฤหัสบดีที่หกมิถุนายนคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีประจำวันนี้ณเวทีมวยราชดำเนินนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกนะครับส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางพายทีวีนะครับแอปพลิเคชันรุ่นใหม่ครับแล้วก็ไวเกินห้ามใจนะครับกดสมัครทักถามกันไปนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองหรือจอมสังหารสารรังสิตหรือสิทธิ์ครูเยี่ยมหรือพรทองน้อยเสี่ยเฟียสปทุมนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับย่านรังสิตนะครับอยู่ปทุมธานีโดยมีเสี่ยนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับให้การสนับสนุนและดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัมเจอกับทางด้านเสือดำสจโต้งปาจีนหรืออเพชรขุนศึกหรือชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปหรือมัธยมเล็กอเพชรขุนศึกนะครับนักชกจากเมืองยศสุนทรหรือจังหวัดยะโสธรนั่นเองนะครับซ้อมในค่ายมวยอเพชรขุนศึกที่จังหวัดยะโสธรน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยหนึ่ง ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านเสือดำสจโต้งปลาจีนนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามจุดหนึ่ง นะครับลดไป สองจุดหนึ่ง ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเสือดำสจโต้งปลาจีนนะครับ ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับนอกได้ในมีครับแล้วก็เตะขาเจาะยางครับมีอาวุธหลากหลายยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเสือดำสจโต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับไปชนะคะแนนเพชรนครรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเสือดำสจโต้งปลาจีนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับก็เป็นมวยสไตล์คล้ายๆกันนะครับเข่าในเหนียวแน่นครับแล้วก็แข็งแกร่งแข็งแรงครับตีนหน้าดีตีนหลังคมนะครับแต่ถ้าว่าเป็นมวยที่ ขยันเดินขยันซอยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดนะครับก็ไปชนะคะแนนพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์เมื่อวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหดนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเสือดำสจโต้งปลาจีนนะครับผมมองว่าสิ่งแวดล้อมดีหน้าเสือดีแล้วก็นักมวยฝีมือดีครับบวกกันเข้าไปอาจจะมีชัยชนะไปกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับคู่ที่หนึ่งในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเสือดำสจโต้งปลาจีน จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มหรือสอสุจิมาวิทย์หรือบัวขาวสิทธิ์พนมทองนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่กับมาลัยทองครับเพชรเจริญวิทย์นะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเตียวหุยหนุ่ยเก้าสามหรือคมกิจ เกียรติบุรินนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยวอวังพรมนะครับน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบแปดกิโลกรัมนะครับ วันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ นะครับส่วนทางด้านเตียวหุยหนุ่ยเก้าสามชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเตียวหุยหนุ่ยเก้าสามนะครับเป็นมวยอาวุธดักอาวุธแรงเป็นมวยบู๊ครับเป็นมวยขวาเตะขวาต่อยขวาแล้วก็นอกได้ในดียืนระยะมั่นคงเป็นมวยที่แข็งแกร่งครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเตียวหุยหนุ่ยเก้าสามนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเตียวหุยนะครับล่าสุดไปแพ้คะแนนเพชรอลังการสสุจิมาวิทย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปแพ้ คู่ปรับมานะครับเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกของน่านเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับก็เป็นมวยขวาเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นเตะขวาต่อยขวาครับแล้วก็กดแขนเก่งไล่แขนดีขวางหน้าดันแทงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับ ก็ ถือว่า ชนะคะแนนเตียวหุยหนุ่ยเก้าสามเมื่อที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่เป็นมวยล้างตาครับจะให้ล้างตาหรือจะย้ำแค้นก็ต้องติดตามนะครับแต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้าน เพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้มนะครับผมมองว่าเข้าในอาชีพนะครับเกาะติดคิดตังวันนี้น่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เพชรอลังการสิทธิ์จ่าอุ้ม จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชาติจิติสจโต้งปาจีนหรือยอดกุมารอภิชาติมวยไทยยิมนะครับนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์แต่ทว่ามาซ้อมในค่ายมวยอันสุขุมวิทนะครับอยู่กับเสียอันสุขุมวิทย่านไทยราชคลองสามวานะครับน้ำหนักปล่อยๆก็อยู่ที่หกสิบห้ากิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลหรือยอดหนึ่งอุบลหนึ่งอุบลมวยไทยยิมนะครับเป็นลูกชายของเจ้าตวนเป๋หนึ่งอุบลสิทธิ์เลิศชัยนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมอยู่กับคุณพ่อนะครับค่ายมวยหนึ่งอุบลยิมที่จังหวัดอุบลน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่หกสิบแปดกิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านชาติจิติสจโต้งปาจีนชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดหก ลดไปจุดหกนะครับส่วนทางด้านแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสาม นะครับลดไป หนึ่ง จุดสาม นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องดักเตะดักต่อยมีศอกมีเข่าหลักเหลี่ยมดีบุดุดันหัวใจใหญ่กว่าตับครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ถือว่าสดจากขั้วสดจากเต้านะครับสามฟอร์มหลังนี่ไหลพ่ายวันนี้จัดไปสองฟอร์มนะครับชนะคะแนนแสงตะวันมรัตนบัณฑิตเมื่อวันที่เจ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ราชดำเนินแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับ ชนะคะแนนโจ๊กเกอร์แปะสายสี่เมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านแสนเฮงลูกหนึ่งอุบลนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านชาติจิติสจโต้งปลาจีนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านชาติจิติสจโต้งปลาจีนนะครับเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับตีนหน้าดีตีนหลังคมมีหมัดสวนแล้วก็ฉลาดหลักเหลี่ยมดีรวดเร็วกว่าชั้นเชิงดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชาติจิติสจโต้งปลาจีนนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนเด่นภูไทย เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด เมื่อที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ตลาดดิวันรัชดา แล้วก็ไฟล่าสุดนะครับชนะน็อกปานเพชรอปิติศักดิ์ในยกที่สองเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับที่จิตเมืองนนท์และก็เหลือเวทีมาครับแต่ถ้าว่าวันนี้จะแจ้งเกิดได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านชาติจิตติสจโต้งปลาจีนนะครับ ครับสำหรับมวยคู่ที่สามนะครับซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้ผมชอบไปที่ทางด้าน ชาติจิตติสจโต้งปลาจีนนะครับผมมองว่าหลักเหลี่ยมดีกว่าฉลาดกว่าครับวันนี้น่าจะ เก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน ชาติจิตติสจโต้งปลาจีนนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการนะครับซึ่งเป็นการพบกันระหว่างทางด้านชายโทนวออุรชาหรือเลเด็กมาร์เก็ตหรือพัฒนชัย เอ็ม ที เอ็ม Academy หรือพัฒนชัยวออุรชานะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยวออุรชานะครับอยู่กับเสียฟิลวออุรชาน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัมนะครับวันนี้เจอกับทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับหรือแหวนเพชรเล็กสิทธิ์ปิ่นสยามหรือพีรพล เอฟ เอ กรุ๊ปหรือสิทธิ์สทนิกรนักชกจากจังหวัดสกลนครซ้อมในค่ายมวยสิทธิ์สทนิกรจังหวัดสกลนครน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านชายโทนวออุรชานะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับส่วนทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดห้า ลดไปจุดห้าครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยขวานะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บครับเปิดเกมมีศอกมีหมัดครับนำบูดุดันครับถ้าไม่หล่นก่อนไปปลายก็มีลุ้นเข้าป้ายเหมือนกันครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของเขานะครับสองฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าโดดเด่นขึ้นมานะครับไปชนะคะแนนจตุรัสซัปปีดาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยรังสิตนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนพลอยอภิชาติสจโต้งปาจีนเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อ หกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือสองฟอร์มล่าสุดของทางด้านขุนสยามไฟเตอร์มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านชายโทนวออุรชานะครับ ครับสำหรับสไตล์การชกของด้านชายโทนวออุรชานะครับเป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายปั้มตีเหนียวแน่นแล้วก็เป็นมวยที่เหลี่ยมเชิงดีอาวุธหนักแรงแล้วก็ไวครับได้ลุ้นนับลุ้นนอกตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านชายโทนวออุรชานะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านชายโทนวออุรชานะครับก็สองฟอร์มหลังแพ้คะแนนหนึ่งเอราวัณเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่จังหวัดปัตตานีไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนลูเบนเซโออาเน่นะครับ เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านชายโทนวออุรชานะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านชายโทนวออุรชานะครับอาวุธหลากหลายกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงกว่าหนักแรงทุกลูกทุกดอกนะครับ วันนี้ลุ้นนับลุ้นนอกได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านชายโทนวออุรชาให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ